สวัสดีครับกิตติครับ ThaiTime Channel นะครับ มาอีกแล้วครับวันนี้อยู่ในตำบล ห้วยทรายเหนือครับเอาที่ดินราคาถูกจริงๆแปลงนี้ครับแต่ว่ามันมีทั้งข้อด้อยและข้อเสีย นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับขนาดเนื้อที่2ไร่กับ3 งานประมาณนั้นนะครับผมยังไม่ได้เห็นโฉนดเดี๋ยวผมจะ อัพลงในเนื้อวิดีโอด้วยโฉนดเดี๋ยวให้เจ้าของที่ดิน อัพลงไปในเนื้อวิดีโอด้วยประมาณ2ไร่3งานนะครับอีกขาดร้อยเดียว3ไร่ครับ100 ตารางวา เดี๋ยวเรามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับก็ด้อยและก็เสีย ถ้าลูกค้ารับได้ก็รับรับไม่ได้ผมไม่ได้ว่าแต่ว่าข้อดีและข้อเสียมันมีจริงๆครับมาดูที่ดินดีกว่าครับ วันนี้กิติเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากนะครับผมว่าสวยนะ ไม่รู้ ตรงนี้จากปากซอยไปกี่เมตร
ประมาณ500 เมตร
ไม่ถึงประมาณ200 เมตร500 เมตรนี่ครึ่งโลนะนั่นผมจอดรถเห็นอยู่นั่นน่ะ
อ๋อน่าจะประมาณ200อ่ะ
200 เมตรเนี่ยถนนลาดยางอย่างดีแล้วจากลาดยางตรงนู้น เฮีย ถนนเส้นนั้นอะ ไปนู่นไปออกสี่แยกที่ถนนบายพาสประมาณกี่โล
ตรงผู้หวาย
ผู้หวายใช่ไหมไปเลี้ยวออกทาง
ใช่เอาผู้หวาย
ไปออก ไปได้
เข้าง่าย
ประมาณ8 โลครับนั่นประมาณ8 โลครับ นี่คือที่ดินนะผมถามสดๆเลยครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่า กิตติไม่รู้นะผมแกล้งถามแล้วก็จะตอบยังไงแค่นั้นเองครับ จากตรงนี้ไปถนนใหญ่ถนนบายพาส4 เลนขาล่องใต้นะครับ แค่8 กิโลครับเข้าซอยมาประมาณ200 เมตรนะครับผมให้ดูซอยก่อนไฟพร้อมน้ำพร้อมนี่เสาไฟฟ้านะครับถ้าเพื่อนๆมาอยู่นะครับโอ้โหมีไฟแล้วนี่คือก็ดีมีไฟมีน้ำพร้อมอ่ะหนึ่งมาดู เพื่อนบ้านก่อนมาดูเพื่อนบ้านก่อนสวนมะม่วงสวนทุเรียนสรุปว่าแปลงที่ดินตรงนี้ปลูกทุเรียนได้นะ มีมะม่วงมีทุเรียนมะพร้าวนะครับ นี่ก็ปลูกเยอะเลยครับแปลงนี้ครับแต่แปลงนี้ก็ปล่อยให้ว่างผมบอกก่อนว่ามันมีหญ้าขึ้นอยู่นี่ครับเนื้อที่ดินหลักอยู่นี่ฮะ หลักนี้ข้อด้อยครับมาดูข้อด้อยครับจะมีถนนตัดไปอย่างนี้เห็นไหม เพื่อนๆรับได้ไหมถนนเส้นนี้เมื่อกี้ผมก้าวดูแล้วครับประมาณ35 ก้าวผมให้30 เมตรแล้วกัน นะ30 เมตรแล้วกันแต่มันเนี่ยคือข้อด้อยจะมีที่ดินขวางอยู่ตรงนี้นิดนึง นะครับมันกลายเป็นว่า ของเราเนี่ยมันจะแหลมตรงนี้มาประมาณ5 เมตรแล้วก็ถนนสาธารณะเขาเข้าไปอย่างเงี้ย ก็30 เมตรแล้วกันนะครับหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้2 ไร่กับ 3 งานครับ ใครรับได้นะ รีบแอดไลน์กิติมาเลยครับไฟพร้อมน้ำพร้อมนะฮะที่ดินแปลงนี้เป็นแปลง ทรงยาวนะเอาผมชี้ให้ดู นี่แนวต้นกล้วยต้นนี้นะนี่ต้นนี้นะ ไปแนวนี้นะนี่ไปนู่นไอ้นู่นต้นสูงๆต้นยูคานะไปตรงเลยต้นมะพร้าวเลยนะยาวไปข้างหลัง ส่วนฝั่งนี้ก็นั่นนะหลักเขตอยู่นี่ครับ เห็นไหมหลักเขต อยู่นี่ครับนี่ถนนนะครับที่กิติเดินเนี่ยถนนนะครับ อยู่ในห้วยทรายเหนือ นะครับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โอเคนะครับ นี่หลักเขตหลักเสาอยู่นี่ ถนนนะครับมันจะตัดตรงไปเลย ตัดตรงไปนะฮะแนวนี้ครับแนวนี้ฮะ ตัดตรงไปตรงนู้นนู่นตรงนู้นก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะ เจ้าเดียวกันก็ขายไปแล้วครับ ตรงนี้ก็ขายไปแล้วนะ แล้วของเราจะไปอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม นี่แนวถนนเห็นไหม นะครับ ไปนู่นเลยครับนู่นต้นไม้สูงๆผมซูมไปไกลๆเลยนี่ไปถึงมาต้นมะพร้าวนู่นฮะ2 ไร่ 3 งานครับนะฮะที่ดินรูปทรงก็คือเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มันเสียตรงนี้ครับคือทำเป็นมันแหลมออกมา แต่ว่าแหลมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีถนนนะนี่ฮะถนน นะครับตรงนี้ก็คือถนนก็ตัดเป็นถนนสาธารณะนะครับ ผมไม่เดินนะครับที่ดินแปลงสวย2 ไร่ 3 งาน ขายถูกมากๆนะขายไร่อันนี้ผมบอกในคลิปวิดีโอเลย นะเดี๋ยวผมบอกเลยแล้วมันฟังข้อด้อยข้อเสียแล้วนะ ข้อเสียก็คือที่ดินมันทุกนี้มันปลายมันแหลม นะฮะแหลมแต่แหลมเนี่ยคือแหลมหาตะดนนะนี่ฮะ ไปตามแนวตะดนนะไม่ใช่ว่าแหลมแบบธรรมดานะแหลมนิดเดียวนะครับ แล้วก็แนวก็อยู่นั่นนะหลักนะหลักอยู่ตรงนู้นนะต้นกล้วยนะต้นกล้วย นั่นไปแนวต้นกล้วยไปแนวต้นไม้ยูคาไปนู้นนะฮะต้นมะพร้าวข้างหลังที่เวิ้งหญ้านี่คือใช่หมดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปที่ดินดีกว่าครับ ครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมบอกแล้วมีตั้งข้อด้อยและข้อเสียถ้าเพื่อนๆรับได้ก็ข้อเสียมี2อย่าง หน้าที่ดินมันอาจจะแหลมนิดนึงนะฮะ แล้วก็ถนนนะเป็นถนนหินเนี่ยผมให้ดูนะหินคลุกนะก็ถมแบบนี้แต่โครงการที่กิติอยู่นะครับโครงการในอำเภอชะอำเนี่ยมันแปลกอย่างครับ คือไม่นานครับเดี๋ยวอบต.เขาโหเทคอนกรีตป่านแน่นอนครับทุกเส้นทางเลยครับในชะอำ กิติกล้ารับประกันเลยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะมาเข้ามาช่วงไหนแค่นั้นเองครับเอาเป็นว่าพัฒนาแน่นอนครับซื้อนะฮะผมเหมาะเลยซื้อเก็งกำไรก็ได้ เพราะเจ้านี้ขายถูกมากๆนะครับราคาไร่ละ 500,000 บาทนะครับต่อรองได้อีก 500,000 บาทต่อรองเดี๋ยวผมไม่ต้องมาต่อกิตินะครับเดี๋ยวกิติจะส่งพิกัดให้และลูกค้าก็มาดูที่ดินแล้วต่อรองกับเจ้าของที่ดินเลยนะครับที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่2ไร่3งาน ราคาไร่ละ 500,000 บาทนะครับต่อรองเขาบอกว่าต่อรองได้เยอะนะใช้ความสามารถของลูกค้าเองนะครับกิติไม่ว่าครับต่อรองกันเองเลยครับกิติเป็นสื่อกลางแค่นั้นเองใครอยากได้ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ ตำบล ห้วยทรายเหนือ ขับรถจากถนนบายพาสเข้ามา8 กิโล มาถึงเลี้ยวขวาถนนลาดยางอย่างดีนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาอีก200 เมตรก็แปลงที่ดินอยู่ตรงนี้ครับตำบลห้วยทรายเหนือ ชะอำเพชรบุรีกดไลค์กดแชร์กด Subscriber อย่าลืมนะครับมาต่อรองได้เยอะ เจ้าของใจดีโฉนดครุฑแดงน้ำพร้อมไฟพร้อมเสาไฟฟ้าก็เห็นข้างหลังผมนะ กิติจะเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากเพื่อนๆอีกกดติดตามมานะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมรีบ add ไลน์นะครับใครได้ก่อนมาดูก่อนตัดสินใจต่อรองกันก่อนได้คนนั้นนะครับเอาให้ไวนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รีบ add ไลน์นะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าคลิปวิดีโอครับ ราคาอยู่หน้า2เคาะดูได้เลยครับ